สวัสดีทุกคน มาได้ทุกคนมานี่ ต้มมาม่าทุกคน ใส่หม้อกระทะเลยโดด จึงได้ตักสบายนะทุกคน มีไข่สองหน่วยทุกคน ใส่ไข่สองหน่วยไปเสกลงมือเลย เคยเห็นแล้วก็แล้ว พอแล้วเดี๋ยวเอาขามาไก่ เดี๋ยวไม่ไก่มันสิ ให้พวกเบิ่งกล่องหาทุกคน มันพอดีบอกเขาถ่ายกล่องหลังทุกคน ถ่ายกล่องหน้ามันอันนั้น มันไก่พอแล้วถ่ายกล่องหลัง หมกพริก นี่ทุกคนหมกพริก มันตัวนั้นแก่ๆใบโหระพาทุกคน แล้วก็หมักถั่ว มาได้ทุกคนเด้อแซ่บๆเหมือนกัน มาม่ารสต้มยำ มาไม่เท่ากินบ่ กินแล้วมาขาวน้ำเมียเนี่ย แซ่บ เปรี้ยวๆสดร้อนๆก็ไม่แห้ง อืม กรอบทั่วกัน อืม เดี๋ยวเชย อืม กลับทั่วใช่เนาะ ต้มมัน ใบโหระพา ไปที่ต้มห่อเดียว ยำบ่อิ่ม แซ่บ แซ่บไหมเท้า
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้าอ่ะสด อันเจ้าสดเบิ่ง ชิมเบิ่งสดใส่กล่องให้พี่น้องเบิ่งค่ะปูนกินไข่ แซ่บนะเนาะ สดน้ำเดียวแกะบวงนะ อืม มีแห้งดิ
กินแต่ไข่เบิดมือเบ็ด
อืม บำรุง กินหลายกับบ่ได้บำรุงเนาะ กินหลายก็ไปต้องไหนเนาะ